สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพามา ขับรถเล่นหาของกินของใช้ใกล้ๆกันเลยนะครับ วันนี้เราก็จะไปกันที่ตลาดโก้งโค้งแสงโสม อยู่ในอำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ท่านใดที่มาไม่ถูกสามารถมาตาม GPS ได้เลยนะครับ พิมพ์ว่าตลาดโก้งโค้งแสงโสม ก็จะพามาถึงเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าภายในตลาดจะเป็นยังไงนะครับ เชิญรับชมได้เลยนะครับ ครับ ทางเข้าก็อย่าลืมวัดอุณหภูมินะครับ เช็คอินตามมาตรการป้องกันโควิดนะครับ ข้างในก็จะมีแผนที่บอกนะครับ การแต่งกายนี่จะเป็นการแต่งกายแบบย้อนยุคเลยนะครับ ข้าวของข้างในมีให้เลือกใช้จับจ่ายเยอะแยะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ สบู่ยาหม่อง นะครับ มีมากมายเลยครับ ก็มีทั้งเครื่องปั้นดินเผาอุปกรณ์ ที่เราไม่เคยเจอนะครับ นี้ถ้วยจาน หม้อเคลือบก็มีนะครับ หม้อกระมังมีทุกอย่างที่ เป็นของบ้านๆนะครับ ตอนนี้เราก็ได้กระมังได้หม้อมาแล้วครับ แล้วมีร้านขนมโบราณนะครับ ท่านใดคิดถึงวัยเด็กนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ครับ มีเยอะแยะเลยครับ ขนมเด็กๆเลยครับ ได้ขนมมาอีกแล้วครับ ผลไม้จำลองก็มีนะครับ มีขายสามารถเอาไปตกแต่งบ้านตกแต่งร้านได้นะครับ
เรามีกระท้อนนะ
ขอดูกระท้อนหน่อย
เอาไป
<laughs>
เรามี
มะละกอ
อ๋อมะละกอนะ
ขอดูมะละกอหน่อย
ไม่ให้ แต่ว่าเรามีแตงโมด้วยนะ ไม่ใช่มีแค่ผลไม้นะมีผักด้วย ดูผักไหม
ไหน มีผักอะไรบ้าง
มี หัวไชเท้า
มีแครอทไหม
แครอทเหรอ นี่คือแครอท ทำเหมือนจริงมากเลย แม่ค้าร้านนี้น่ารักมากค่ะ ให้เข้ามาถ่ายรูปได้ด้วยนะ จริงๆ อย่าลืมมาอุดหนุนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
ผลไม้แช่อิ่มก็มีให้เลือกซื้อนะครับ แม่ค้าใจดีมากครับผม
ค่ะพ่อค้านี่คือมะขามนะคะ
ให้เลือกเองได้เลยครับ
ว้ายทำดีๆ
ยาวเนาะ
มะขามยาวนะ ก็น่าจะเกิน ละคิดแล้ว
เก็บกินได้หลายวัน
<laughs>
เป็นปี แต่เป็นปีนะไม่ต้องแช่เย็นด้วยนะ
ว้าว อ่ะ ทำเองช่างเอง
อืม
ว้าว ได้อีกนิดนึง
มันเบาอย่างที่บอกอ่ะผู้ชายมันเบากิโล
อ้าว
แต่ถ้าเราพอกน้ำตาลมันจะได้น้ำหนักเยอะ อ่ะ
ขออันนี้ แม่ค้าใจดีมากเลย
ที่หนึ่งค่ะ คุณผู้หญิงเอาไม้ไหมคุณผู้หญิง
ไม่เอาค่ะ
นี่คุณชายอร่อยค่ะเนี่ย อันนี้ส้มมาปี๊ดไงส้มจี๊ดไงคุณชายที่ว่าแก้เวียนหัวเมารถน่ะคุณชาย
อะไร มาปี อุ้ย
ค่ะ นี่ค่ะขนมบ้านจ่านายอยู่ในตลาดโก้งโค้งนะคะจำหน่ายสินค้าโอท็อปขนมของฝากค่ะแล้วก็ สินค้าเด็ดของป้านะคะกระท้อนทรงเครื่องค่ะ
ค่ะ
แล้วสละทรงเครื่องเป็นสละสุมาลีที่หวานหอมค่ะเชิญคุณลูกค้านะคะราคา60 บาทเองค่ะ ขอบพระคุณนะคะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ
เครื่องปั้นดินเผาก็มี เราก็ได้ อุปกรณ์ไปทำขนมครกกินกันแล้วครับวันนี้ เครื่องจักสานก็มีนะครับ ให้เลือกมากมาย ว่าจะใช้งานแบบไหนมีเยอะเลยครับ นี่เป็นร้านขายถ้วยชามตาไก่ อาจจะหาได้ไม่ง่าย แต่ที่นี่มีครับ
ไปเดินหาขนมกินกันครับ
นะ
แม่ปูให้ไปวันนั้นยังไม่หมดเลย
ไข่เป็ดเนี่ยเหรอ
ปลาสลิดยังอยู่ไข่เค็มยังอยู่
ไข่เค็ม
อ๋อไข่เค็มเหรอเนื้อไข่เค็มให้ไข่เค็ม
ไข่เค็มอันนี้ 200ปลาสลิดตัดหัวออกให้หมดแล้วทุกตัว
ไข่เค็มที่เอาไปคาดดาวได้
โลละ 240 บาทเท่านั้น
เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่
ขายยังไงอะคะ
จ้า70 บาทจ้าแพ็คหนึ่งจ้า ถ้า3 แพ็ค200จ้าซื้อเก็บซื้อตุนได้นะครับอยู่ในตู้เย็นได้นานมากเลย
และนี่ก็คือ ของกิน และของเล่นและหนักมาก
ไปกลับบ้านได้ยัง
กลับแล้ว
ครับกลับแล้วครับ